สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ CM 17 นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็คงจะมีฮีโร่ในดวงใจกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนหรือว่าแบทแมนหรือว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนนั่นเอง ค่ะแล้วเพื่อนๆเนี่ยรู้ไหมว่าในเมืองไทยของเราก็มีฮีโร่ที่เก่งมากๆเหมือนกัน แล้ววันนี้ฟางก็จะพาฮีโร่คนนั้นมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> ข้าคืออินทรีแดง ตอนเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเวลานอนของข้าแล้วเนี่ย แต่ไอ CM 17 เนี่ยดิไปตามข้ามา วันนี้ข้าก็เลยจะต้องมาพบกับสาวๆ Classmate 50 ทั้ง 50 คนข้าเนี่ยแอบไปดูในเว็บไซต์มาแล้ว น่ารักทุกคนเลย วันนี้ข้าก็เลยจะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันว่าข้าหนูมีดียังไง นี่มาพบกับอาวุธของข้าเลยว่ะ ชิ้นแรกเป็นอาวุธคู่กายของข้านั่นเอง ไม้วิเศษปัดใครตบใครตีใครสาดทุกคน <laughs> ต่อไป อาวุธชิ้นที่สอง แต่ ปืนกลไม่ว่าจะยิงใครทะลุไปถึงฝาบ้านปิ้ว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  ต่อไปมาพบกับอย่างที่สาม อันนี้ มหัศจรรย์มากๆใครจะยิงข้าข้าก็ไม่ตายเพราะข้าเป็นพระเอก เพราะว่านี่มันกันกระสุน <laughs> เอาล่ะรู้จักกับอาวุธของข้าไปแล้ว ทีนี้มารู้กันบ้างดีกว่าว่าหน้าที่หลักๆของข้าเนี่ยมีอะไรบ้าง หน้าที่ของข้าเนี่ยก็คือผดุงคุณธรรม แล้วก็ปราบปรามพวกเราร้ายให้มันหมดไปจากบ้านเมืองของเรานั่นเอง แล้วสุดท้ายนี้ ถ้าเกิดว่าข้ารู้นะ ว่าใครที่ดูการบ้านนี้แล้วไม่กดคลิปให้ CM 17 ข้าเนี่ยจะตามไปยิงถึงบ้านเลย <laughs>